มาดูเรื่องของโควิดกันนิดเดียวค่ะมีสองประเด็นที่จะต้องมาชี้แจงขยายความกันนะคะเอาเรื่องแรกก่อนนี่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ครับ
นี่เพิ่งจะได้รับการโหวตในในโพลว่าเป็น
ว่าที่นายก
ว่าที่นายกอันดับหนึ่งเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีปัญหาก็คือติดโควิดรอบสอง
อืม อืมอืม ครับ
ในรอบหนึ่งเดือนนะ เดือนที่แล้วเพิ่งจะติดรอบนี้ติดอีกเนี่ยนะคะแกก็บอกว่าเมื่อวันซืนเนี่ยไม่สบายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปตรวจโควิดผ่านชุดตรวจ
อ๋อ ครับ
เอ ที เค ผลเป็นบวกทั้งๆที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ก็เลยไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง โดยมีค่า ซี ที อยู่ที่ สิบเก้า หมอก็บอกว่า ปริมาณเชื้อน่ะมากค่ะก็เลยวินิจฉัยว่าติดโควิดอีกรอบแล้วก็ไม่ใช่ซากเชื้อ จากการติดโควิดรอบที่แล้วด้วยคุณคุณพิธาก็บอกว่าโอ้โหไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะคะว่าติดโควิดรอบที่สองในรอบหนึ่งเดือนแต่คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์บอกเป็นไปได้ค่ะ
อืม
ถ้ามันเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายอ่อนแอและที่สำคัญคือโอมิครอนมันติดง่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจใครติดแล้วอย่าคิดว่าจะไม่ติดอีกนะคะโอกาสที่คุณจะติดมันก็เกิดขึ้นได้คุณหมอโอภาสบอกว่าการติดโควิดซ้ำสองรอบเกิดขึ้นได้ค่ะบางคนติดเดลต้ามา มารอบนี้ติดโอมิครอนก็เกิดขึ้นได้ยกเว้นคนติดโอมิครอนที่ไม่พบว่ามีการติดเดลต้าซ้ำนะคะแล้วการติดเชื้อซ้ำของคนแต่ละคนไม่ได้ดูแค่ผลจากการติดเชื้อค่ะ ดูเขาต้องเอ่อไม่ได้ไม่ได้แค่การดูผลจากผลการติดเชื้อจาก อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือว่าดูค่า ซี ที อย่างเดียวแต่ต้องดูอาการร่วมด้วยประกอบค่า ซี ที สูงเกิน สามสิบห้า ถือว่าเชื้อน้อยอาจจะเป็นซากเชื้อเพราะฉะนั้นต้องดูประกอบกันการติดเชื้อซ้ำสองรอบห่างกันแค่เดือนเดียวของคนมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีภูมิคุ้มกันในร่างกายต่ำนะคะส่วนการติดเชื้อโอมิครอนสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุด หนึ่ง แล้วก็ บี เอ จุด สอง ซ้ำก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะส่วนอาการจะรุนแรงหรือไม่ก็ต้องรอการติดตามผลการศึกษาต่อไปนะคะโดยคุณหมอก็เตือนนะคะว่าโอมิครอนเนี่ยติดง่ายค่ะจากการไอการจามเพราะว่ามันมีการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนต้นทำให้ระคายคอแล้วก็เชื้อแพร่ได้เร็วนะคะส่วนเดลต้าเป็นการติดเชื้อแล้วก็ลงปอดอยากจะวิงวอนผู้สูงอายุค่ะใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเลยสักเข็มหรือรับวัคซีนมาแล้วสองเข็ม คุณหมอบอกสองเข็มสู้โอมิครอนไม่ได้นะคะท่านจะต้องรับ booster dose คือเข็มที่สามเพื่อไปสู้กับโอมิครอนนะคะแล้วก็ย้ำว่าก่อนเทศกาลสงกรานต์นี้อยากให้ผู้สูงอายุไปฉีดวัคซีนกันให้มากที่สุดค่ะเพราะว่าสงกรานต์นี้ลูกหลานของท่านจะเดินทางไปกราบท่านไปรดน้ำดำหัวท่านแล้วถ้าหากว่าท่านไม่มีภูมิคุ้มกันเลยเผลอๆลูกหลานเนี่ยจะเอาเชื้อโควิดไปฝากท่านด้วย
อืม คือหลายคนคิดว่าฉันแก่แล้วฉันไม่ได้ไปไหนท่านไม่ไปไหนแต่มีคนไปหา
คือคนแก่ที่ติดเนี่ยติดจากลูกหลานทั้งนั้นนะคะ
อ่า คือไอ้ลูกหลานก็ไปเรื่อยอย่างเราอย่างพอมีกำลังวังชาแล้วก็มีธุระไปประชุมไปเที่ยวไปโน่นเนี่ยเสร็จปุ๊บคิดถึงแม่
โอ้ ค่ะ
ไปหาแม่
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
นี่ความรักก็เลยบางทีเราไม่รู้เราเอาเป็นคนเป็นพาหะนำโรคไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทางก็คือตัวแต่แต่ละท่านเองเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ป้องกันไว้บางทีผมก็ได้ข่าวนะคนรู้จักกันอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เสียชีวิตเพราะว่า อายุมาก
อืม
มีโรคประจำตัว
ค่ะ
แล้วไม่กล้าไปฉีดวัคซีน
กลัวใช่ไหม
คือนี่เป็นมรดกบาปของไอ้บรรดาขบวนการปั่น fake news ทั้งหลายแหล่เลยเนี่ยนะครับ
อืมอืมอืม
ผมอ่านกรณีที่คุณพิธาที่ติดโควิดรอบสองเนี่ยนะก็เอาใจช่วยนะขอให้แข็งแรงไวๆ